สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวจันทบุรีกันค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ ปกติแล้วเราจะไปเที่ยวกันแบบเป็นแก๊งเพื่อนเนาะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกับที่ทำงานก็คือเป็นเหล่าพนักงานของกรุงไทยแอคซ่าสาขาบางแสนทั้งหมดนะคะกว่า 30 ชีวิตนะคะ ก็ไปดูความโกลาหลวุ่นวายกันนะคะ วันนี้เราก็เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นคนขับเองด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปเที่ยวจันทร์รอบนี้จะเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ
เราก็ใช้เวลาขับรถนะคะจากชลบุรีบางแสนนะคะไปถึงจันทบุรีก็ขับไปแวะไปกินไปนะคะประมาณ3ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ส่วนที่พักที่เราเลือกนะคะเนื่องจากรอบนี้เราไปกันเป็นหมู่คณะค่ะเราก็เลือกเป็นแบบโฮมสเตย์ซึ่งจะรวมในเรื่องของการกินปูดูเหยี่ยวล่องแพต่างๆด้วยนะคะค่อนข้างจะคุ้มเลยทีเดียวเราเลือกไปพักกันที่ปลายตะวันโฮมสเตย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ปลายตะวันโฮมสเตย์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะว่าด้านในเขาจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะจอดรถเรียบร้อยแล้วด้านหน้าก็จะมีเป็นคาเฟ่แบบนี้ให้เราได้แวะตากแอร์แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกันได้นะคะมีหลากหลายมุมมากๆเลยเดินเข้าไปนิดนึงนะคะก็จะเป็นโซนในส่วนของร้านอาหารนะคะก็คือจะเป็นที่ที่เราเอาไว้ทานข้าวกลางวันจัดกิจกรรมตอนเย็นนะคะรวมไปถึงอาหารเช้าก็คือเป็นโซนเหมือนแบบแคนทีนเลยนะคะเขาก็จะมีอาหารบุฟเฟ่ให้มาถึงก็คือสามารถรับอาหารบุฟเฟ่ได้เลยมื้อแรกนะคะก็จะเป็นเปิดออเดิร์ฟด้วยส้มตำก่อนใครตำเก่งใครตำเป็นนะคะตำเองกินเองได้เลยเป็นแบบบุฟเฟ่ หลังจากตำส้มตำรองท้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทานอาหารหลักนะคะซึ่งเขาก็จะมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลยแต่ว่าก็เป็นแบบบุฟเฟ่เช่นเดียวกันนี่อาหารเขาก็จะจัดมาให้เป็นชุดๆแบบนี้นะคะ5คนต่อ1ชุดค่ะสามารถเติมได้ไม่อั้นเลยรับรองว่าอิ่มจุกๆแน่นอน ทานข้าวกลางวันเสร็จเรียบร้อยค่ะเราก็มาที่พักกันนะคะที่พักของเราจะจองได้ห้องเป็นแบบ10คนนะคะก็จะเป็นเตียงเรียงกันแบบนี้เลยแล้วก็จะมีห้องน้ำด้านในนะคะค่อนข้างสะอาดแล้วก็กว้างขวางเลยให้ถึง2ห้องค่ะ และแน่นอนค่ะสายคอนเทนต์แบบเราทำคอนเทนต์ก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปล่องแพแล้วก็ไปดูเหยี่ยวแดงกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ดูเหยี่ยวเท่าไหร่หรอกนะคะ ก็การเดินทางไปเขาก็จะมีรถรางนะคะ ลากไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงแพกันจ้ะ หลักๆเลยนะคะ ก็ตามภาพค่ะ ไม่ค่อยได้ดูเหยี่ยวเน้นสังสรรค์เน้นเฮฮามากกว่านะคะ แล้วก็เน้นเต้นนะคะ ก็ไหนๆก็ไปที่บริษัทแล้วค่ะ ก็เอาให้สุดกันไปเลยนะคะ กับแก๊งของเรา อันนี้จะเป็นทีมงานในหน่วยของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเต้นกันตั้งแต่ ต้นทางนะคะ จนถึงท้ายทางกันไปเลยค่ะ แผนนี้สนุกมาก แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ entertain ดีมากเลยค่ะ ล่องแพดูเหยี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขนของสัมภาระของเรานะคะ เดินทางกลับแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปผจญภัยกันต่อที่ที่พักนั่นเองค่ะ ด้วยความมากับที่ทำงานนะคะ เราก็ต้องมีการแข่งขันกันนิดหน่อยนะคะ ซึ่งทีมเราค่ะ หน่วยเราได้เป็นอันดับ2นะคะ มีแข่งกันทั้งหมด 5 ทีมนั่นเองนะคะ แล้วก็สู้ตายกันมากๆเลย มีแต่สาวๆทั้งนั้น แต่ก็ไม่หวั่นค่ะนะคะ ซึ่งบ้านลมอันนี้ก็คือสนุกมาก ทุกคนสามารถเล่นได้หมดเลยนะคะสำหรับคนที่มาพักที่ปลายตะวันรีสอร์ทนะคะ รวมไปถึงจริงๆเขาจะมีตัวหอคอยด้วย แต่ว่าตัวนั้นนะคะ เขาจะจำกัดน้ำหนักนะคะในการขึ้นไปเล่นนั่นเอง กิจกรรมเขามีค่อนข้างเยอะนะคะ ที่พักที่นี้อันนี้ไม่ได้สปอนแต่อย่างใดนะคะ คือบริษัทจัดไปแล้วก็ไปร่วมสนุกกันนะคะ ถือว่ากิจกรรมเยอะมาก แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่พี่ๆพนักงานนี่ก็คือ take care โอเคมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่อยากจะให้คนที่ไปพักทุกๆคนนะคะ ได้ร่วมสนุกเล่นกันนะคะ นี่มาฐานสุดท้ายแล้วเราจะแบ่งกัน 5 คนนะคะ เล่นไปตามฐาน แล้วก็ฐานสุดท้ายปิดจบค่ะ คว้าอันดับ2ไปนะคะ กับสาวๆหน่วย I144 ตกเย็นค่ะ อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทานบุฟเฟ่กันต่อค่ะ ที่เห็นทั้งหมดนี้เป็นบุฟเฟ่นะคะ เติมเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ทั้งปูทั้งกุ้ง ทั้งต้มยำต่างๆ รวมไปถึงค่ะ น้องเก๊กฮวยมีฟองด้วยนะคะ ก็สามารถเติมได้ตลอดจนถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ ก็สนุกสนานกันไปยามเย็นช่วงเย็นนะคะ กับกิจกรรมแล้วก็ที่พักนะคะของปลายตะวันโฮมสเตย์นั่นเองนะคะ กับการเที่ยวกับบริษัทนะคะ เป็นโฮมสเตย์ที่จันทบุรีครั้งแรกนั่นเองค่ะ หลังจากจบกิจกรรมนี้ประมาณช่วง 4 ทุ่มนะคะ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับห้องพักกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเช้านี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้าของที่พักเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะคาเฟ่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้เลย ที่พักก็คือติดน้ำเบอร์วังอลังการแบบนี้นะคะ ไปค่ะ ไปทานข้าวเช้ากันค่ะ
ลายอาหารเช้าก็ประมาณนี้เลยนะคะ เลือกตักเองเป็นแบบบุฟเฟ่ได้ตามอิ่มตามต้องการเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 9 โมงเท่านั้นนะคะ ก็สามารถตื่นกี่โมงเนาะก็แวะเวียนมากินได้เลยค่ะ กับอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ด้วยที่ปลายตะวันโฮมสเตย์ค่ะ คาเฟ่ที่เราเลือกมาจิบกาแฟตอนเช้านะคะ ปิดจ็อบจันทบุรีวันนี้ก็คือร้านซีหรดีคาเฟ่นั่นเองค่ะ เป็นคาเฟ่ที่ติดกับทะเลแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะ เอาเป็นว่าทริปนี้กับจันทบุรีค่ะ ก็ถือว่าสนุกสนานกันไปพอประมาณ แต่ก็จัดเต็มในระดับหนึ่งนะคะ เรียกว่าจันทบุรีมีที่ให้เราเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายคาเฟ่ที่เรายังไม่ได้ไปนะคะ รับรองว่ามีซ้ำรอบ2แน่นอน วันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปที่ลูกตาลทำนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ